สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียน write a daily schedule นะคะ write a daily schedule ก็คือเราจะมาฝึกเขียนตารางกิจวัตรประจำวันของเรากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะคำศัพท์วันนี้ก็จะมีคำว่า work week นะคะ work week ก็คือสัปดาห์แห่งการทำงานนะคะคำนี้นี่ค่ะ work week นะคะสัปดาห์การทำงาน อันนี้ weekend ก็คือวันหยุด month ก็แปลว่าเดือน year ก็แปลว่าปีนะคะ เขาบอกว่า listen and repeat ให้พูดตามนะคะ learn the days and months of the year ให้เราเรียนรู้เดือนแล้วก็ปีนะคะ then fill in the blank แล้วก็เอาคำศัพท์มาเติมใส่ช่องว่างนะคะ with the words in the box ก็คือคำศัพท์ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะเอาคำศัพท์พวกนี้ไปเติมใส่ช่องว่างนะคะะเริ่มนะคะ let's start อ่ะเดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ค่ะ
Track four dash fifteen.
Work week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Weekend.
อ่ะ work week อ่ะมัน work week ต้องเติมตรงนี้นะคะอ่ะ work week เพราะเขาบอกว่า Monday Tuesday Wednesday เขาไล่ไปใช่ไหมคะ แสดงว่า work week นี่เป็นวันทำงาน วันทำงานก็คือวัน Monday Tuesday Wednesday Thursday นะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ
Saturday, Sunday. Week. Month. January, February, March, April, May, June,
อ่าต่อไปคำศัพท์คำว่า
July, August.
month นะคะ month ก็คือคำนี้ เดือนนะคะ
September, October, November, December. Year.
Weekend ก็คือวัน Sunday นะคะอ้าวจบนะคะ ไปหน้าถัดไปค่ะ Listen what are they talking about write the activities and the time activity ก็คือ กิจกรรม กิจกรรมอะไรนะคะอ่ะมาฟังค่ะ
Track four dash sixteen. Number one. When is the last soccer game of the year?
Hmm. It's in October.
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร soccer game มันอันใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน soccer game
Let me look at the schedule.
Okay.
Here it is. It's the last Sunday of October at ten A M.
Okay.
ฟังทันไหมเมื่อกี้ last Sunday of October ตัว C นะคะ O C T เขียนใหม่ก่อนนักเรียนจะอ่านไม่ออก October Number two.
Thanks for telling me. Number two. When are you leaving for London?
My flight is on a Friday in April.
อ่ะเขาบอกว่า my flight F นะคะ flight in Friday in April.
What time?
It's an early morning flight,
อ่า
seven A M.
Number
at เท่าไหร่คะ seven A M นะคะ อ้าวทำไมไม่ไปล่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งว้าย ขอโทษค่ะ เอาใหม่ อ้าวทำไมมันค้างแล้วล่ะคะนักเรียน ไม่นะ ข้อสุดท้ายแล้ว Fill in the blank with the correct answer. อ่ะ ในระหว่างที่มันค้าง เรามาทำอันนี้ก่อนเนาะ This is the last day of the work week. วันอะไรเอ่ย คือวันสุดท้ายของวันทำงาน ก็ต้องเป็นวัน อ้าว ไม่ออกหมดเลยทีนี้ ยังไงวะ อ่า Friday อ่า ได้แล้วค่ะ มาละ ทำข้อสามอันนี้ก่อนเนาะ
Three.
Where is Jake?
Hmm, what day is it?
It's March third. Why?
I think Jake is at the train station.
Why's he at the train station?
It's his grandpa's birthday today. He said his train leaves at one. It's twelve.
อ่า ข้อสามเขา take a train ฟังทันไหมคะ เมื่อกี้วันวันเดือนเดือนอะไร March third นะคะ โอ้ยครูเขียนมันมันลื่นนะคะครูเลยจะเขียนยากนิดนึงเอ่อ March March third สามนะ third third คือสาม at one นะคะ มาดูข้อสอง There are twenty-four days in this month. มีอยู่ ยี่สิบแปด วัน แน่นอนว่าเป็นเดือนกุมภาภาษาอังกฤษก็คือ February February This is the first day of the weekend. First day คือวันแรกของวันหยุด วันแรกของวันหยุดคือวัน Saturday นะคะ There are twelve months in this. มี สิบสอง เดือนในคำคำนี้ นั่นคือคำว่า year นะคะจบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ไปหน้าถัดไป อันนี้คือ look at Jesse's schedule. Schedule คือตารางนะคะ Read the sentence, circle true or false. เขาให้เราดูนะคะ ดูแล้วก็บอกว่า true หรือ false อ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะ Monday, Tuesday, Wednesday อ่า Thursday, Friday, Sat Sat วันเสาร์แล้วก็เสาร์วันอาทิตย์นะคะ เขา Monday เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ อ่า ข้อหนึ่ง Jesse go to school at seven thirty ใช่ไหม เขาไปเจ็ดโมงใช่ไหมคะ ไปโรงเรียนเจ็ดโมง เนี่ย แสดงว่าข้อนี้ถูก ถูกนั่นแหละก็ต้อง true ข้อที่สอง Jessie will take the train to see her grandma on Wednesday. อ่า Jessie จะไปขึ้นรถไฟ take the train คือขึ้นรถไฟ grandma ก็คือ คุณยาย ในวัน วันนี้ใช่ไหมเนี่ย วันพุธ เราก็ไปดูตารางวันพุธ วันพุธมีไปหาคุณยายไหมคะวันพุธ ไม่มีข้อความไหนที่บอกว่าเธอจะไปหาคุณยายเลย ฉะนั้น false นะคะ Jesse is going on a trip to Hawaii on Saturday. Jesse จะไป on trip trip ก็คือไปเที่ยวนะคะเนี่ยแปลว่าไปเที่ยวที่ Hawaii Saturday ใช่ไหม แล้วก็ไปดู Saturday เธอไป Hawaii หรือเปล่า Saturday เธอต้อง clean in the morning ทำความสะอาดในตอนเช้า pack for trip in the evening จัดของสำหรับ pack for trip pack ก็คือการจัดของจัดของไปเที่ยวในตอนเย็น ฉะนั้นไม่มีข้อความไหนเลยที่บอกว่าเจสซี่จะไปฮาวาย ก็ต้องตอบว่า false Jesse flight flight ก็คือเที่ยวบินนะคะ เที่ยวบินของเจสซี่เนี่ย เอ่อ เป็นตอนเช้าใช่ไหม ตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็มาดูคำว่าเที่ยวบินภาษาอังกฤษคือ flight อ่ะ ก็จำคำนี้ไว้นะคะ F L I G H T F L I G H T ก็จะมาเจออันนี้อีกนะคะ อันนี้แปลว่าเที่ยว อ่ะเขียนตรงนี้นะ เที่ยว อ่า เวลานักเรียนไปขึ้นเครื่องบินก็จะเจอคำนี้นะคะ flight แปลว่าเที่ยวบิน morning ตอนเช้าใช่ไหมดูซิอ่า ใช่นะคะ Jesse soccer practice is every other day of the work week. Jesse soccer practice เวลาแปลนะคะนักเรียนต้องแปลกลับหลังนะคะ การซ้อม การซ้อมฟุตบอลของ อันนี้คือของนะคะเนี่ยตัว S แปลว่าของ การซ้อมฟุตบอลของเจสซี่ มีขึ้นในทุกๆวัน of the work week เขาซ้อมทุกวันเลยใช่ไหม มาดูซิเราก็หาคำว่า practice อ่ะเห็นไหม practice เขาบอกว่าเขาซ้อมทุกวันใช่ไหมอ่าซ้อม ซ้อมแปลว่า practice ดูซิมี practice ไหมอ่ะ อันนี้ก็มี practice มีไหมคะ อ่าคำนี้ก็ practice อีกแล้ว อ่า practice อีกแล้ว อ่า work week จำคำศัพท์ได้ไหมเรียนมาเมื่อกี้ work week ก็คือวัน Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday work week ก็คือวันทำงานหรือวันธรรมดานั่นเองนะคะ ฉะนั้นเขาซ้อมวัน Monday ใช่ไหมเนี่ย อ่ะเขาซ้อม Monday เขาซ้อมวันไหนอีก เขาซ้อมวัน Wednesday เขาซ้อมวันพุธ เขาซ้อมวันไหนอีก เขาซ้อม Friday Monday Wednesday Friday อันนี้เป็น work week นะคะ วันธรรมดา ฉะนั้นข้อนี้ตอบคำว่า true นะคะ อ่ะเข้าใจเนาะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ ต่อไปเราไปหน้าถัดไปกันเลย ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนะคะ Look at the table. Table ก็คือตาราง ดูตารางนี้ Circle the correct word อ่า preposition of time นะคะ อ่า การบอกเวลาเขาก็จะมี preposition คือคำบุพบทนะคะ เอาไว้นำหน้าเวลานักเรียนก็จะต้องจำนะคะว่าคำต่อไปนี้เขาจะใช้นำหน้าเวลานะคะอ่ะเรามาดู at นะคะคำแรกคำว่า at นำหน้าเวลานะคะ Jane has work at seven a m each day. Jane นี่ต้องไปทำงานเวลา เจ็ดโมงนะคะ ฉะนั้น at ก็จะต้องบวกเวลาที่เป็น เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า in ที่แปลว่าในนะคะ in เนี่ยก็จะนำหน้าคำว่า in the evening in the morning นะคะ คือช่วงเวลา in บวกช่วงเวลาของวันนะคะ My family watches movie in the evening. ครอบครัวของฉันดูทีวีในตอนตอนเย็น before before คือก่อนนะคะ Let's go some lunch before baseball practice. เราไปกินข้าวเที่ยงก่อนที่จะซ้อมเบสบอลกันเถอะนะคะ After ก็แปลว่าหลัง หลัง Howie has a doctor's appointment after school. Howie นี่มี appointment นี่แปลว่านัดหมาย Howie นี่มี Howie มีการนัดหมายกับคุณหมอหลังโรงเรียน หลังจากโรงเรียนเลิกนะคะ ทีนี้เราก็มาฝึกใช้คำสี่คำนี้ในแบบฝึกหัด แปด ข้อนะคะ Don't forget to study before นะคะ uh, in the scientist ข้อสอง My alarm go off at นะคะ at ทำไม at ก็เห็นไหมคะ มันเป็นตัวเลขเนี่ย เออ ก็ต้องใช้คำว่า at It's very hot in อ่า in นะคะ ใช้กับเดือนนะคะ ต่อไป I have to study ฉันต้องเรียน After หรือ before คะ There's test next week จะมี test สัปดาห์หน้าแหละ I ฉันต้องเรียนก่อนนะคะ I have to study before Monday ฉันต้องเรียนก่อนวันจันทร์นี่แหละ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีการ test ข้อ ห้า I pack my bag first thing In the morning นะคะ in บวก บวกช่วงเวลาเนาะ ช่วงเวลาของวันคือ morning afternoon แบบนี้ค่ะ I take the bus in the morning ฉันขึ้นรถบัสในตอนเช้า Can you pick me up ไปรับฉันได้ไหม Pick me up คือ ไปรับ After school ไปรับหลังจากโรงเรียนเลยได้ไหม Noah comes home practice uh, in นะคะ เพราะว่านำหน้า evening เนาะ evening ตอนเย็น ต้องใช้คำว่า in ข้อแปด I'm always so exhausted แปลว่าเหนื่อย ฉันนะนะเหนื่อย เหนื่อย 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 After football practice เหนื่อยมากเลยหลังจากการซ้อมฟุตบอลนะคะ อ่ะ ทีนี้เราเอา preposition ข้างบนนี่นะคะ เนี่ยสี่คำเนี่ย คำนี้ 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 และคำนี้เอามาเติมใส่ หก ข้อนี้นะคะ I wake up before ฉันตื่น ก่อนที่จะกินข้าวนะคะ ข้าวเช้า I go to soccer practice after school ฉันไป ไปซ้อมฟุตบอลหลังเลิกเรียนนะคะ I do chorus in the evening นะคะเนี่ยเห็นไหม in the evening I take the subway ฉันไปโดยรถไฟใต้ดิน at night นะคะ I need to finish my report before ฉันต้องเสร็จก่อน December I practice piano right at อ่ะเห็นไหมคะ มันเป็นตัวเลขเนี่ย ก็ต้องใช้ at นะคะ every days of the week จบแล้วค่ะสำหรับหน้านี้เราไปหน้าถัดไป หมดยังคะเนี่ยอ่าจะหมดแล้วหน้าสุดท้ายนะคะ Read the questions, match the best answer เราก็มา match คำถามกับคำตอบกันนะคะ ดูฝั่งนี้ก่อนเนี่ย What time do you go to school ไปโรงเรียนกี่โมงวิธีการหาคำตอบก็หา นี่คำว่าโรงเรียนเห็นไหม แล้วเราก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งขวามือเนี่ย อะไรมีคำว่า school ก็มีอยู่อันเดียวนะคะ ฉะนั้นโยงเลยค่ะ I take school bus at seven thirty นะคะ ต่อไป When do you do chorus chorus คืออะไร chorus คือวงประสานเสียงนะคะ When do you do chorus When อ่า ถ้า when เนี่ยเขาก็จะตอบเป็น morning afternoon lunch เนี่ยค่ะ ก็ต้องตอบอันนี้เห็นไหมคะ afternoon When do you do chorus? I do them in afternoon. ฉันทำมันตอนบ่ายนะคะ ต่อไป When will the next taxi arrive? แท็กซี่คันต่อไปจะมาตอนไหนเนี่ย อ่า It will taxi arrive arrive at two p two in the afternoon. It นะคะ taxi อ่ะ it it อันนี้เขาหมายถึง taxi นะคะอ่า taxi หรือใช้สรรพนามคำสรรพนามแทนว่า it นะคะ It will arrive มันจะมาถึงตอน สองนาฬิกา in the afternoon คือบ่ายสองนะคะ When can you visit friends? คุณจะไปเยี่ยมเพื่อนตอนไหน ตอบง่ายมากเลยค่ะ อันนี้เห็นคำว่า visit ไหมเนี่ย แล้วก็เขียนโยงใส่กันเลย I can visit them after I do my chorus นะคะ When is art class? ห้องเรียนศิลปะอยู่ที่ไหน ห้องเรียนศิลปะ is before English class อ่ะขอโทษค่ะ คุณตาลายนะคะ When ค่ะ when when เมื่อไหร่คุณจะเรียนศิลปะอ่ะ it before English class ก่อนเรียนภาษาอังกฤษนะคะอ่าแบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะค่อยทำอะไรคะเนี่ย ข้อ แปด นะคะ Write what do you do เขาให้นักเรียนเขียนสิ่งที่นักเรียนทำ at the following time of the day อ่า following time คือเวลาต่อไปนี้นะคะ เนี่ย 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 อ่า เวลาต่อไปนี้ทำอะไร Use in, at, on, before and after in your sentence แล้วก็บังคับว่าให้มีคำศัพท์ว่า in, at, on, before and after in your sentence เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น I wake up at seven in the morning ใช้ไปแล้วอ่า ข้อที่สอง at night ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนคุณครูก็ I read a book at night นะคะอ่า I read a book at night เหลือสองข้อ before at school before at school แปลว่าก่อน ก่อนไปโรงเรียน after school คือ หลังโรงเรียนเลิก ให้นักเรียนทำเองสองข้อนะคะ ขึ้นต้นว่า I อ่า แล้วก็แต่งประโยคเองเลย แต่งประโยคโดย แต่งประโยคกิจวัตรประจำวันของนักเรียนว่าก่อนไปโรงเรียนนักเรียนทำอะไรนะคะ โดยให้มีคำว่า before school แล้วก็อีกอันนึง after school เขียนกิจวัตรประจำวันของนักเรียนเองนะคะว่าหลังโรงเรียนเลิกนักเรียนทำอะไรมาส่งคุณครูสองข้อนะคะจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปทบทวนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับวันนะคะอ่า work week แปลว่าอะไร weekend แปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็คำ preposition คำบุรพบท at in before after ใช้ยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวสรุปให้นะคะ at เนี่ยเราจะใช้บอกอ่า at กับเวลานะคะ แล้วก็ in ใช้กับเดือนอ่าเดือนก็คือคำศัพท์ที่เป็นเดือนทั้ง สิบสอง เดือน แล้วก็คำศัพท์ที่บอกช่วงเวลาของวันนะคะ คือ morning morning afternoon evening แบบนี้ค่ะ ใช้ in นะคะ ส่วน before ก่อน after แปลว่าหลัง นักเรียนก็ต้องอ่านประโยคก่อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นี้อะไรควรมาก่อนมาหลังนะคะ ก็คือต้องอ่านแล้วก็แปลประโยคก่อนนะคะอ่ะจบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปทบทวนคำศัพท์อย่างที่ครูได้กล่าวมาแล้วนะคะ แล้วก็ติดตาม ติดตามหน้าถัดไปนะคะสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้ครูทำคลิปนี้อีกก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ครูจะได้ทำคลิปต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย